โยโฮ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับ EP ที่ 6 แล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงอีเวนท์ที่กำลังจะหมดนะครับ ในเร็วๆนี้นะครับ อยากให้ทุกคนโฟกัสนะครับ หรือก็คือ อีเวนต์รีฟ้านั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่น
คุณกำลังประสบปัญหาอยากโหดแต่ไม่มีเวลาใช่หรือไม่ ถ้าใช่ผมขอแนะนำร้าน FZ SHOP มีบริการเติม Robux แบบกลุ่ม มีบริการกิฟต์เกมพาสทุกแมป ไม่ว่าจะเป็นแมป Blue Lock Rival แมป Anime Vanguard มีบริการรับฟาร์มแมปต่างๆ เช่น Anime Last Stand Anime Vanguards Arise Crossover และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ใครสนใจสแกน QR Code หรือกดลิงก์ได้ที่ใต้คำอธิบายคลิปเลยครับ
โอเคครับ พอดีสปอนเซอร์เข้านะครับ ก็ ฝากนะครับ FZ Shop ด้วยนะครับ ก็เรากลับมาที่คอนเทนต์ของเรานะครับ วันนี้นะครับผมจะพูดถึงคอนเทนต์รีฟ้านั่นเองนะครับ หรือคอนเทนต์ที่เราจะออกไปอีกใน 3 วันครับ ถามว่าคอนเทนต์เนี้ยดียังไงนะครับ คอนเทนต์นี้ดีมากตรงที่ว่าจะมีตัวนี้ครับ อ้าว หายไปแล้ว นะครับ จะมีตัวละครที่เป็นรีฟ้านะครับ เดี๋ยวอีก 5 นาทีจะมาเนาะ ระหว่างนั้นก็จะรอไปก่อน คือเราจะต้องไปฟาร์ม map นะครับ แล้วมันก็จะมีโอกาส drop ใบ clover ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งใบแบบเนี้ย จะสามารถมา trade ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะได้หาแต้มอันนี้เนาะหรือแต้ม Lucky Token นั่นเอง เราจะเล่นจบด่าน เช่น ด่าน story หรือว่าจะเป็นด่าน raid อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ drop นะครับ ก็คือเข้าไปเล่นแล้วก็เล่นให้จบนะครับ แล้วก็จะได้มา สำหรับใครอย่างผมเนี่ย ก็ได้ทำการไปฟาร์มนะครับ raid นะครับ หลังจากที่ได้จีเลนมาแล้วเนาะ ก็ใช้จีเลนนี่แหละครับ ฟาร์ม raid ครับ U18 นะ ก็คือแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆทิ้งไว้นะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปเนาะ ตอนนี้ก็เวล 99 แล้วนะครับ ตัวละครนี้น่าจะได้บ้างนะครับ โอ้โห ดูสิครับ มี ซาเอะเพียบไปหมดเลยนะครับ ดูเลย โอ้โห เยอะมากนะครับ มีชิโดกับซาเอะเยอะไปหมดเลยนะครับ วันนี้หลักๆก็จะมาทำตัวละครเพิ่ม คืออาจจะปั้นตัว ซาเอะนะครับ แล้วก็ ชิโดนะครับ อาจจะปั้น 2 ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเรามีเขาเรียกว่าเรามีของ EVO เขาเยอะนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกคนด้วยนะครับ ก็ไปเที่ยวขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองกันดีด้วยนะครับ โอเค เราไป สุ่ม stat กันก่อนเลยดีกว่า ในเมื่อเราจะมาทำตัวละครแล้วนะครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ตอนนี้ถ้าตามดูคลิปของผมมาเรื่อยๆเนี่ย ก็น่าจะพอๆกันนะครับ เนี่ยเราวันนี้เรามีคูณ4พอดีเลยด้วย เราก็ขออนุญาตไปจัดเลยนะครับ ระหว่างที่รอรีฟ้าเนาะ พอดีรีฟ้ามันหายนะครับ อัดคลิปไปนี่ไปหน่อย เดี๋ยวจะพูดถึงรีฟ้ากัน เอาตัวไหนดีครับ เดี๋ยวไปรี stat ก่อนเนาะ ไปเลยนะครับ เราขอเลือกคุณซาเอะ คนนึงเลยครับ คนนี้เลยนะ เอาคนนี้เราเอาคนไหนก็ได้นะเรามีเยอะนะครับ ไปครับ SS นะครับ เราหา SS พอนะครับ หาแค่ SS ขึ้นไปพอนะครับ เพราะว่าจากระบบของเกมนะครับ ทุกครั้งที่เรา Evo นะครับ มันก็จะเลื่อน rank ให้เรานะครับ เรามี100เดียวนะ เราจะได้ ทุกตัวหรือเปล่าไม่แน่ โอเคได้ SS นะครับ โอเค ไปเราไปดูของ Evo คุณซาเอะเขาก่อนเลย ตัวไหนเอ่ย หายไปแล้ว หายไปแล้ว นี่นะครับ คนนี้นะ โอเค Evo นะครับ โอ้ใช้ของน้อยนะครับ ใช้ Flow นะ ไปที่ Summon นะ วิธีหาของ Evo ก็คือนี่นะครับ ลง raid นะครับ แล้วก็จะได้แต้มอันนี้มาเนาะ แต้มฟุตบอล แล้วเราก็ใช้แต้มฟุตบอล ไปแลกนะครับ ก็คือตัวนี้เราตั้งใจดูให้ถูกนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ ไปดี ซาเอะ ซาเอะนะฮะ ซาเอะ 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 นี่นะครับ ก็จะใช้ โอเคขาดอันนี้ 35 ลูกเนาะ ไปไอ้ลูกเมื่อกี้สามารถหาได้จากตรงนี้นะครับ เผื่อใครที่ยังไม่รู้เนาะ ให้เราไปตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ที่โลก2นั่นเอง ก็คือตัวชาชิอินเนาะ มาแล้วเราก็ ไปแลกนะครับ ตรงนี้นะครับ 35 ลูกเมื่อกี้ที่เราขาดเนาะ โอ้ มีไฟน้อยนะครับ นี่มันใช้ ไฟแล้วก็เงินนะครับ 30 ลูกนะพอ น่าจะพอ โอเค โอเค แล้วก็มา Evo ซาเอะกันครับ ไปเลยนะครับ Evo ฮึบ ของครบแล้วนะครับ ขออนุญาต Evo ครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรามีตัวที่จะแบกทีมเราเพิ่มแล้วนะครับ ก็ใส่เลยนะครับ แทนลีฟ่านะครับ ลีฟ่าน่าจะไม่ได้ใช้ละ นะครับ คุณซาเอะ แล้วก็ ให้เขากินผลไม้ด้วยนะครับ โอเค เวลไม่ตันเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ ขอดู cosmetic หน่อย โอ้โห เท่จริงๆนะ <laughs> กลางแขน <laughs> ไม่น่าใช่นะทุกคน ไม่เป็นไรครับ วันนี้เรามาต่อที่คอนเทนต์นี้ครับ เราจะมาสุ่ม buff กันครับ ตัวนี้เนี่ยผมอยากได้ buff ก็ ขอไม่เยอะ ขออวตารไม่ก็กิดไปเลยนะฮะ แต่เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ เปิด โปรแกรมแป๊บนึงฮะ โอเคกลับมาครับ มาครับ เปิดโปรแกรมก็คือ auto click นั่นเอง แล้วก็ run ไปเลยนะฮะ ดูซิว่าจะได้ไหมนะครับ คูณ 4 นะครับ Anime Last Stand นะครับ มีข้อดีนะครับทุกคน ตอนทุกๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เวลาเราสุ่ม reroll เนี่ย Technician คูณ 4 อุ้ยนี่ครับมาแล้วนะฮะ เมื่อกี้มีการแจ้งเตือนขึ้นนะว่ารีฟ้ามา เรามากลับมาที่คอนเทนต์หลักของเรานะครับ หลังจากที่เราไป <laughs> แวะไว้มาแป๊บหนึ่งเนาะ นี่ครับคอนเทนต์หลักของเราวันนี้คือ อยากให้ทุกคน ไม่ให้พลาดอันนี้เลยนะครับ อยากจะให้ ถ้าบางคนฟาร์ม raid ไม่ไหว แนะนำฟาร์มด่าน1ก็ได้นะครับ story 1อ่ะอันแรกเลยอ่ะ story อันแรกเนี่ยครับ ในโลก1ก็ได้นะ ฟาร์ม normal ก็พอนะครับ แต่ถ้าเกิด ฟาร์มผมไม่แน่ใจว่าฟาร์ม nightmare หรือ ฟาร์ม Normal มันได้มีโอกาสได้เยอะกว่าไหมหรือน้อยกว่าไหมนะครับ เรามาลองดูกันว่าเนี่ย ใช้ทีละ30นะครับเรามาดู reroll ที่เรามีกันก่อนนะครับตอนนี้ เปิดให้ดูเลยเนาะ reroll เนี่ย 2,157 เนาะ แล้วมีลูกแก้วเท่าไหร่ ลูกแก้วอันนี้จริงๆแล้วลูกแก้วเนี่ย หายากนะครับลูกแก้วไอ้ นะครับหายากมากเลยนะแต่เราจะมีศูนย์เลยนะ ไปเรามาดูกันว่าอีเวนต์เนี้ยรีฟ้าจะให้เราเท่าไหร่เนาะ ผมจะเปิดไปทีละ10นะครับเพราะเปิดไปทีละ10เนาะ ก็เดี๋ยวจะ run ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะตัดมาอีกทีตอนเหลือศูนย์แล้วนะครับตอนตรงนี้เหลือศูนย์ ไปกัน <laughs> โอเคทุกคนเมื่อกี้ผมปั่นอยู่แล้วมันก็หลุดไปเลยนะครับ น่าจะหมดเวลาเนาะจริงๆอยากให้ทุกคนมานั่งรอได้เลยนะครับทุกๆ15นาทีเนาะที่เขาบอก ตัวละครจะมาทุกๆ15นาทีโอเคงั้นหลังจากนี้เราก็ไปสุ่ม reroll กันต่อนะครับ ก็มาดูกันครับว่าเมื่อกี้เรามีเท่าไหร่เนาะ 2,157 เนาะนี่เห็นไหมครับ ได้มา500นะใช่ไหม 2,157 เป็น 2,600 นะครับแต่ยังมีเหลือนะตอนนี้ผมยังเหลือเหรียญอยู่อีกนะครับเห็นไหมครับได้ reroll เยอะมากนะครับ แล้วก็ยังจะมีอันนี้อีกนะครับก็คือ ตัวแคปซูลนะครับก็เปิดของได้อีกเนาะ แล้วก็ยังมีนี่ครับลูกแก้วนะครับตอนแรกมี0ตอนนี้มี30แล้วก็ยังมีอันนี้นะครับเอาไว้เลือกธาตุแล้วทำให้เราแบบไม่ต้องฟาร์มธาตุเลยนะครับ โอ้โหอีเวนต์นี้คือคุ้มมากๆนะครับอยากให้ทุกคนลงดันแล้วก็รีบมาเปิดนะครับก่อนที่มันจะหมดเวลาเนาะ ส่วนอันนี้นะครับถามว่าได้อะไรบ้างก็จะมีตัวละครลับมีทั้งแคปซูลมีทั้ง เพชรโลก2นะครับหรือจะเป็นพวก shard พวกนี้นะครับซึ่งจริงๆสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย พวก shard เราต้องฟาร์มเยอะมากเลยนะครับ ต้องมานั่งฟาร์มต้องฟาร์มทำให้อีเวนต์เนี้ย ทำให้เราแบบประหยัดเวลาได้เยอะนะครับมีรีฟ้าในนี้อีกนะครับในแคปซูลอีกถือว่าคุ้มมากๆไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆนะครับ ถ้าพลาดแล้วเนี่ย เล่นยากขึ้นเยอะนะครับแต่ตอนนี้เราเล่นสบายมาก เราสามารถ evo ตัวละครได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ อย่างผมเนี่ยตอนนี้ผมมองว่าผมจะไป evo ตัวทัตสึมากิเนาะแล้วก็ evo ตัวโจลูโน่เนาะทัตสึมากิเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมเอา ซาเอะเนี่ย ไปลงเล่น map จะไหวไหมเนาะแต่เห็นเขาบอกว่าเก่งอยู่นะครับ ตัวซาเอะเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเก่งขนาดไหนแต่ว่ามันชนะธาตุทุกธาตุ อาจเดี๋ยวผมอาจจะขึ้นบาโร่อ๋อแล้วก็อาจจะขึ้นบาโร่มาหรืออาจจะขึ้น นี่ดีกว่าผมขึ้นชิโดดีกว่า เดี๋ยวผมขึ้นชิโด อีกตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวมาสุ่มลูกแก้วให้ก่อนนะครับ ตัวของซาเอะเนี่ยจริงๆเป็นธาตุที่เป็นธาตุพิเศษเนาะหรือก็คือธาตุ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับธาตุนี้เนาะ นี่นะครับตัว perfect ทำให้สามารถทำ damage แก่ทุกธาตุนะครับแรง 200% เนาะเพราะฉะนั้นจริงๆผมว่าซาเอะเนี่ยเหมาะกับ buff ถ้วยที่สุดนะครับ อันนี้ไม่เหมาะนะอันนี้ไม่เหมาะเพราะว่าซาเอะตี200อันนี้ ลดให้เหลือ50นะครับ ถือว่าไม่ดีเนาะแต่ว่าดีกับตัวอื่นนะครับ buff เมื่อกี้ ขออนุญาตเปลี่ยน buff ไปก่อนนะครับซาเอะ อยากได้ถ้วยเนาะจะได้ไหมเอ่ยได้ไหมได้ไหมครับทุกคนทุกคนจะได้ไหม ผมว่ามาแน่ผมว่าถ้วยมาแน่อุ๊ยโอ้โหอมนี้รัวๆเลยอมนี้รัวๆนี่เราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่นไหมครับคิดว่า ถ้วยมาไหมเหลืออีกสัก10แล้วกันเหลือสัก10ไว้ โอ้ย โอเค dot ก็ได้ dot ก็ได้ dot ก็ดีนะโอเคเราไปที่ตัวละครตัวนี้เนาะ ชีโดนะครับ ชีโดเนี่ยตีไฮบริดนะ เราตัวนี้เลยนะครับชีโดไปครับ อยากได้นะครับชีโด เป็น อะไรก็ได้ buff ทองนะ ถ้าเป็นอมนี้นี่ดีเลยนะฮะเมื่อกี้ออกเยอะมากนะครับทุกคน จะมาไหมครับอมนี้หรือจะบอกว่าจะออกถ้วยตรงนี้นะครับ ถ้วยจะมาไหมเอ่ยหรือว่าจะเป็นอะไรโอเคครับถ้วยออกที่ชิโดนะฮะ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ โอ้ my god เดี๋ยวเราอีโวชิโดกันก่อนนะครับหาชิโดที่มีถ้วยเนาะ ตัวไหนตัวนี้นะฮะโอเคเรามา rebuff stat กันก่อนนะครับ ไปเลยครับ S S S เลยนะฮะโอเคเหลืออยู่100กว่าอันผมเมื่อกี้เราเหลือเท่าไหร่ไม่แน่ใจผมไม่ได้นับตอนนี้มีเป็น100นะฮะโอ้โหสบายมาก ใช้ชีวิตแบบชิลสุดๆนะครับ ผมรีเลยครับเพราะว่าเราหาง่ายเนาะในช่วงนี้นะหาง่ายเราต้องรีบหานะครับ โอเคแล้วก็ไป Evo ชิโดกันครับ เอาไปที่ของ Evo เนาะชิโดนี่ใช้อะไรเอ่ย ชิโดนั่นตัว S นะครับ ตัว S ชิโดนะมีถ้วยนะครับอันนี้เราหาง่ายหน่อยเนาะ โอเค Evo นะครับใช้ปีกนะ โอเคปีกนั่นเองปีก นี่นะครับโอ้ยสักครู่นะครับ โอเคกลับมาแล้วนะครับ ไปต่อนะเมื่อกี้พอดีมีข้อความเข้าไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่าแต่ก็ นิดนึงนะ ชีโดอยู่ไหนเอ่ยเมื่อกี้ ตัวถ้วย ฮะ ผมหาไม่เจอทุกคน อ๋อเจอแล้วนะครับโอเค Evo เลยนะครับ ปึ้มนะครับตอนนี้เราก็มีทีมบูร็อกทั้งหมด2คนแล้วนะครับเราอาจจะใช้แบก ดันได้เยอะเลยนะฮะโอเค เรากลับไปที่รีฟ้าของเราต่อนะครับ เมื่อกี้เรามี reroll เท่าไหร่นะฮะ มี reroll ทั้งหมด 2,705 แล้วนะหลังจากที่เราเปิดไอ้แคปซูลด้วยนะฮะโอ้โห ฟาร์ม reroll ได้เยอะมากนี่ครับเหลืออีก 4,000 ครับไปกันต่อยาวๆครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่หมดแล้วดีกว่าครับ ไปกัน โอเคครับตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับเหลืออีก800สุดท้ายแล้วนะฮะ มาดูกันว่าจะมีอะไรเท่าไหร่บ้างครับผม แต่อีเวนต์นี้อยากบอกทุกคนจริงย้ำอีกครั้งนะครับอยากบอกทุกคนจริงๆว่า ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะครับอาจจะแค่มาฟาร์ม story ก็ได้นะครับหรือคนที่ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าจริงก็ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ อาจจะฟาร์ม raid ฟาร์มอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ อย่าพลาดจริงๆนะครับ ตรงนี้แล้วก็อยากให้คนแวะมากดด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าฟาร์มอย่างเดียวนะครับ ฟาร์มฟาร์มฟาร์มมาแล้ววันสุดท้ายแล้วไม่ได้มาหมุนนี่ก็อาจจะเสียดายนะครับ อยากจะให้แบบอาจจะมีเวลาแวะมาปั่นบ้าง เพราะว่ามันปั่นได้แป๊บเดียวจริงๆนะครับ เพราะว่าตัวละครมันไปไวมากเลย แป๊บๆมันก็ไปแล้วนะฮะ ก็แบบ5นาที10นาทีมันก็หายไปแล้ว โอเคครับ เรามาดูกันตอนนี้เราหมดทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีเปิดอันนี้ก่อนนะครับ ไปนะครับ ปึ๊บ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 ดูของเลยครับโหของเยอะมากจริงๆ ไป โอเค เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งตัวละครในทีมนะ ตอนนี้เรามีทีมนะครับ เป็นชิโดนะฮะ ชิโดอีโว ไชโดนะฮะ โอ้โห ชิโดเยอะไปหมดเลยนะ อีโวนะครับ แล้วก็เป็นตัวซาเอะนะครับ อีโวนะครับ แล้วก็เป็นไอดอลเนาะ โอเค ตอนนี้เราน่าจะใส่ประมาณนี้เนาะ ตัวละครเรา เพราะเรายังไม่มีมินบยองกูนะฮะ หรือว่ามีไหม เข้าตู้ไหมทุกคน มาไหม ฮึบ ฮึบ มาดูกัน โอเค ไม่มาเนาะ โอเค หลังจากนี้เราจะมาสุ่ม buff กัน ก่อนที่จะปิดคลิปไป แล้วก็อาจจะต้องใช้กิเลนแบกไปก่อนเนาะ ส่วนตัวที่เหลือจริงๆทุกคนใส่อะไรก็ได้นะครับ แต่ผมว่าจะใส่บาโลไปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ EVO ตัวนี้ด้วยนะฮะ EVO เลยดีกว่า เพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์นะครับว่าตัวนี้เก่งหรือเปล่า ผมก็บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมาลองดูให้นะครับ ซึ่งยังไม่ได้ดูเลยนะ ขนาดบอกไปแล้วว่าจะดูให้นะ ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวมาดูให้เลยแล้วกัน EVO เป็นใช้ไฟนะครับ แล้วก็ได้ใช้ของพอดีเลยนะ ก็คืออันนี้นะ เป็นไฟนะครับ 100 อัน แล้วก็กดไปเลย 100 โอเค เป็นไฟ เรียบร้อยนะ เลือกง่ายมาก เลือกง่ายมากเลยนะฮะ ไป บาโร่นะครับ เราต้องไปเอา Predator นะ ราชานะครับ บาโร่นะฮะ โอเค แลกมานะครับ แล้วก็ไปใช้ บาโร่ Evolution เลยนะครับ เอ้ย Evo ไม่ได้นะฮะ ต้องไปทำ buff ก่อนนะฮะ ลืมนะฮะ เกือบแล้วนะทุกคน อย่าลืมเด็ดขาดนะ buff นี่ก็สำคัญนะ เพราะว่าเราไม่ต้องหา stat ที่มันโหดมากนะครับ เพราะว่าตัวละครมันไอ้นี่ครับ อัพอยู่แล้วเนาะ อย่างน้อยก็ SS เป็นต้นไปเนาะ แถมตอนนี้คิ้วเยอะมากนะครับ แจกเยอะมาก คุ้มอยู่นะฮะ นี่เหลือ 60 อัน หา SS เลยนะฮะ เอ้ย เหลือ 70 อัน โอ้โห ได้ 3S มา คุ้มมาก ไปต่อนะครับ กดรัวๆไปเลยนะฮะ เพราะว่าเราหาง่ายเนาะ ไปได้เรื่อยๆ เอ้ย จะพอไหมนี่ทุกคน คนว่าพอไหมเอ่ย อย่าบอก 20 อันสุดท้าย อย่านะ ขอร้อง บาโร่ เอาหน่อย ลูกชาย โอเคนะฮะ ไม่ได้นะ แต่ไม่เป็นไร เราสามารถสร้างได้นะครับ มี 170 อันเนาะ เราจัดไปเลย 50 ได้ไหม 170 ไม่ได้ 30 โอเค มาเรามีเพิ่มอีก 30 ครับ มา ดูซิว่า 30 จะได้ไหม อึ๊บ อึ๊บอึ๊บค่อยกดนะอันนี้เราเหลือน้อยนะ อึ๊บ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 อย่าขอร้องขอร้องได้ไหมได้โปรด เอาแค่ S ก็ได้เดี๋ยวเราจะเอาแค่ S พอนะฮะทุกคน อึ๊บอึ๊บโอ้โห C บวกนะฮะทุกคนไม่ได้แล้ว โอเคเราต้องแลกนะครับ อันนี้มีอย่างละ100นะเอาได้100 100โอเค โอ้ยแต่เงินโอเคเงินพออยู่เนาะ100คือได้20ลูกนะ ไป20ลูกครับทุกคน จะได้ไหมเอ่ย โอเค S พอนะเราเปลี่ยนเป้าหมายนะครับ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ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  โอ้โหยังโอ้ย S โอเคอันสุดท้ายพอดีทุกคนโอ้โคตรดีเลยนะอันสุดท้ายพอดีครับแล้วก็ Evo เอาไม่พอครับลืมไปไฟไม่พอเนาะ แลกไฟก่อนนะทุกคน นะไฟนะฮะโอเค ไปครับบาโร่นะครับ Evo ครับ นี่ครับโอ้โห ได้เป็น S บวกเองนะเดี๋ยวเราค่อยมาแก้นะเดี๋ยวมาแก้มือนะ เดี๋ยวขอดูบาโร่หน่อยนะว่ามันเก่งไหมนะครับ เวล1วางนะครับวางพื้นนะฮะตีพื้น ตีแอร์ตอนอัพอุ้ยตีแอร์ถึงขั้น7นะถือว่าไกลนะสำหรับผม ก็อาจจะไม่ดีนะ อาจจะไม่ดีนะมาดูความสามารถพิเศษกันดีกว่านะครับ ทุกๆ100ครั้งที่ฆ่า monster ได้นะครับจะ มี Devourer นะครับ ก็คือ Devourer เนี่ย Random อ๋อจะ Devourer ตัวละครที่อยู่ใน range ของเขานะ Devourer จะ steal 95% off damage with this mark โอ้โหคือบาโล่เนี่ย ทุกๆการฆ่า monster 100 ตัวนะครับ จะขโมย damage เพื่อนนะครับที่อยู่ในวงของเขานะครับ 95% นะครับ แล้วก็ and give that to this อ๋อก็คือมาขโมยมาให้ตัวเองนั่นเอง15 วินั่นเองทุกครั้งที่ฆ่า monster 100 ตัวก็จะเอา damage ของเพื่อน 95% มาให้ตัวเองนะครับ แล้วก็มากสุดอยู่ได้ที่500 ล้านนั่นเอง ก็ เป็นตัวที่ boost damage นะค่าวาง 1,000 ผมก็ว่า อาจจะไม่ค่อยเก่ง สำหรับผมนะผมว่ามันค่าวางแพงไปนิดนึง แต่อาจคิดว่าน่าจะใช้ได้ใช้ combo กับพวกตัวละคร damage แรงๆอาจจะเป็น อิจิโกะ ที่ ปรับมาครับพวก godly ต่างๆอะไรเงี้ยที่ damage เยอะๆอาจจะเป็นไซตามะอย่างนี้ อาจจะดีกับไซตามะก็ได้นะครับเพราะว่าไซตามะ damage เยอะมาก ใช้บาโลมากินเพื่อให้ ความเร็วในการโจมตีมันก็น่าจะดีนะ คิดว่านะครับน่าจะใช้ได้กับไซตามะเนาะแต่วันนี้เราก็มาต่อที่สุ่ม reroll ดีกว่านะครับ ตอนนี้มีเกือบ 3,000 เนาะเดี๋ยวเราจะ run ไปเลย ไปดูกันว่าเราจะได้อวตารหรือ กริดสักตัวไหมนะครับ เริ่มที่ซาเอะก่อนเลยนะครับอุ้ยแต่ว่ามันแหลกๆนะฮะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ buff ออกดีกว่าไหม ทุกคนจะได้ไม่ต้องมานั่งดูกับผมเนาะโอเคเดี๋ยวตัดตอนที่ buff ออกเลยดีกว่าครับ โอเคทุกคนเหมือนมันจะไหลนะขออนุญาตเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟนี้คนอาจจะเยอะนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บนะครับทุกคน โอเคตอนนี้ก็ย้ายเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบอกก่อนว่าทุกคนอันนี้เซิร์ฟที่ผม ใช้เนี่ยเป็นเซิร์ฟที่ กิจออกบ่อยนะครับอันนี้ขอเคลมเลยเคลมนิดนึงนะทุกคนจริงๆว่าเคลมเลยว่า เซิร์ฟเนี้ยดีครับ กิจออกบ่อยนะแล้วก็มีทั้งอวตารเนี่ยมาแน่นอนนะทุกคน เดี๋ยวเปิดสัก100ให้ทุกคนดูแต่ว่าคลิปนี้นานนะครับเนี่ยจะ20 นาทีแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ขอโทษทุกคนด้วยนะอาจจะคลิปอาจจะนานไปหน่อยเนาะ โอเคเดี๋ยวจะตัดอีกนิดนึงนะจะตัดแล้วเอ้ยได้แล้วโอ้โหเป็นไงอวตารไม่ต้องตัดเลยนะครับ เป็นไงผมบอกแล้วว่า เซิร์ฟนี้ดีนะ ไปต่อที่ชิโดนะครับ เป็นไงไม่นานอะไรเลยออกแล้วนะครับแป๊บเดียวเองนะฮะ แต่ใส่เองจริงอยากได้เป็นกิจมากกว่าเนาะแต่ไม่เป็นไรครับเอานี่ก็ได้ <laughs> อวตารมาใช้ก่อนนะสำหรับผู้เล่นใหม่ เดี๋ยวเราค่อยไปหาเวลาเดี๋ยวผมอาจจะไปอาจจะหลังจากอัดคลิปเสร็จเนี่ยอาจจะไปสุ่มหากิจเนาะให้อาจจะเป็นไอซาเอะหรือ ทัตสึมากินะครับจริงๆอยากได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับจริงๆอยากได้ทัตสึมากิมากกว่าอย่างที่บอกทุกคนนะครับ จริงๆจริงๆควรจะหาทัตสึมากิก่อนเนาะพูดถึง โอเค ทัตสึมากิเนี่ยเก่งมากนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเก่งมากจริงๆนะ สามารถแบก ได้หลายด่านมากๆนะครับถ้ามีอวตาร หรือกิจนะครับยิ่งที่มีกิจเนี่ยคือยิ่งดีเลย เอาให้ผมไปทำหลังคลิปดีกว่าเนาะ ก็ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเอา2ตัวนี้ที่ Evo มาแล้วก็จริงๆหลักๆผมอยากจะมาพูดเรื่องอีเวนต์เนาะของอีเวนต์นี้ก็เลยมีแถมอะไรเยอะยืดยาวไปหมดเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตรงนี้เนาะแล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่จะทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ ใกล้จะวันสงกรานต์แล้วนะครับขอพูดอีกครั้งนึงเนาะ ก็อยากให้ทุกคนนะครับเล่นน้ำกันอย่างมีความสุขสนุกสนานนะครับใครที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับหรือใครที่อยู่เล่นอยู่แถวบ้านก็ขอให้ ไม่เกิดอันตรายใดๆนะครับมีความสุขวันสงกรานต์ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ